กราบสวัสดีอีกครั้งครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะเป็นการเก็บตกต่อจาก อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับเรื่องราชคฤห์วันแรกเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ซึ่งเป็นการเดินหาที่พักหาโรงแรมนะครับในวันแรกที่เดินทางมาถึงเมืองราชคฤห์นะครับเนื่องจากว่า พอเดินทางมาถึงเนี่ยผมไม่มีสิทธิ์เลือกโรงแรมนะครับเพราะว่าทั้งเหนื่อยทั้งเพลียแล้วคือโรงแรมระดับไหนก็ต้องเข้าไปพักก่อน <laughs> ก็เลยไปได้โรงแรมที่ประมาณ สองพัน รูปีซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมนะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะมืดค่ำเกินไปเนี่ยผมต้องเดินออกหาโรงแรมแถวแถว ใกล้ๆวัดพระเวฬุวันนะครับผมเมืองราชคฤห์นะครับผม วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเดินรอบวัดเนี่ยเดินวนรอบวัดเนี่ยผมจะเจอโรงแรมสักที่ไหมนะครับเดี๋ยวจะให้ Google นำพาไปนะครับท่านก็จะได้รับชมบรรยากาศนะบริเวณแถวๆรอบๆวัดพระเวฬุวันไปด้วยนะครับเพื่อความเพลิดเพลินเจริญใจก็ขอเชิญติดตามชมได้เลยครับ
ตรงนี้ มีนาข้าวด้วยนะครับ นะครับ นะ นี่นี่น่าจะเป็นเขาที่เอ่อที่มีถ้ำสัตบัญนะคูหาที่ทำสังคายนาปฐมสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับ นะวัดเวฬุวันก็จะอยู่วันนี้เดี๋ยว เราเดินเดินมานี่แล้วก็มานี่นะครับแต่ผมก็จะไปหาโรงแรมก่อนนะครับเพราะว่าที่วัดพระเวฬุวันจะต้อง เอ่ออยู่นานพอสมควรนะครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับมีรถม้า ครับ ที่เป็นนักบวชของนิครนนะครับ นุ่งลมห่มฟ้า นะครับ ก็จะมีอย่างนี้ เอาละเดี๋ยวเราไปวัดพระเวฬุวันกันนะครับ ก็จะมีม้า มีม้านะครับ มีม้ามีโคเพียบ นี่ทางเดินไป นะครับ วัดพระเวฬุวันนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นก็เป็นนักบวชของนิกายของเชนเขานะครับศาสดาก็คือมหาวีระ นี่มีขนมด้วย ครับ <laughs> ตัวคนไทยก็มาเยอะ ตรงนี้ครับถึงแล้วครับวัดพระเวฬุวันนะครับถึงหน้าวัดแล้ว ก็ มีรถม้ามาด้วย โอ้โห
เลี้ยวขวาเข้าสู่วิรายาตันโรด
ก็ นี่นะครับผมก็จะแบบ ให้ Google Google Map นะครับไปหาที่พักที่มันถูกๆเพราะฉะนั้นเราเดินต่อไปครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นตะโปธานะครับตะโปธารามอะไรที่เขาเรียกกันนะ ที่อาบน้ำ เราก็ ข้ามไปฝั่งโน้นครับ ผมหาที่พักที่แถวนี้ที่มันถูกๆ
สามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ตรงนี้มีสะพานนะครับสะพาน เนี่ยครับเป็น ธารน้ำที่นะครับถ้า จะไม่ผิดก็เป็นตะโปธารามครับที่เข้ามาอาบน้ำกันอ่ะ พระพุทธองค์ที่ทรงบัญญัติ นะครับไม่ให้พระภิกษุ มาอาบน้ำบ่อยก็ตรงนี้แหละครับเป็นน้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยวเราลองดู นี่ครับนนก็เป็นแนวเขานะครับ ถ้ำสัตบัญญคูหาน่าจะอยู่แถวนี้ครับ โอเค ผมใช้ ไม้กันสั่นยังไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับก็ เดี๋ยวดูไปแล้วกันนะครับ เราจะมาหาโรงแรมกัน คือต้องหาโรงแรมตั้งหลักก่อนนะครับ เบื้องต้น นี่ก็เป็นรถม้า
ก็แล้วแล้วในที่สุดแล้วนะครับ ผมก็แห้วครับผมผมไม่สามารถหาโรงแรมแถววัดพระเวฬุวันได้เลยนะครับผมซึ่งมันหาแทบจะไม่มีเลยนะครับ บางทีอาจจะมีระบุอยู่ใน Google Map นะครับ แต่ว่าเวลาเดินหาจริงๆแล้วมันก็ไม่เจอนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบริเวณโดยรอบวัดพระเวฬุวันเนี่ย แทบจะไม่มีโรงแรมเลยนะครับผม และสำหรับ อี พี นี้นะครับ ทุกท่านคงจะทราบแล้วว่า อี พี นี้มันก็ เป็นเก็บตกต่อจาก อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เรื่องที่ผมมาราชคฤห์วันแรกนะครับ แต่พอดีผมเพิ่งค้นหาคลิปนี้เจอแล้วก็เสียดายถ้าจะไม่เอามาลงนะครับ เพราะว่าก็จะได้เห็นบรรยากาศไปอีกแบบนึงก็เลยเอามาลง อีกประการหนึ่งคือเดี๋ยวผมจะทำรีวิวโรงแรมที่พักในราชคฤห์ต่ออีกสักคลิปสองคลิปนะครับผมเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านใดที่สนใจนะครับ จากนั้นเราค่อยไปพูดถึงเรื่องต่างๆนานากันต่อไปนะครับก็ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดปุ่มสั่นกระดิ่งให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ